สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้มีเกม Mobile Legends Adventure มาเล่นให้ รับชมกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมแนว เอ๊ะผมเรียกถูกไว้ไม่แน่ใจครับเล่นเป็นเกมแนว Turn Based อันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแบบ ชื่นชอบนะครับ ต้องบอกว่าชื่นชอบมากเลยนะครับ เกมแนวนี้ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยผมอะได้มีโอกาสเล่นเกม Seven Knights นะครับโอ้โหถ้าใครเคยเล่นน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของเกมมันก่อนนะครับ ดูการเล่นมันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ในส่วนของหน้า
Stay in my place.
จอการต่อสู้นะครับ ด้านขวาจะมีระบบ auto แล้วก็คูณ2นะฮะ
Wait, I wasn't ready.
เริ่มต้นดูกันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยพูด
Stop playing. I've faced hell before.
สุดยอดนะครับ ดูภาพ เป็นไงครับ ภาพตัวละคร ต้องบอกว่าสวยงาม สวยงามและดูดี อันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ ในเมนูด้านล่างก็จะมีเมนูเมืองนะครับ เข้าไปดูเมืองหน่อย อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ เพิ่งเล่นได้ไม่นาน ก็จะมีพวกตลาดนะครับ มีหลอมรวม นี่เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะฮะ อันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นการรวมฮีโร่ที่มันเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ผมได้รวมไปแล้ว มีโอกาสได้รวมไปแล้วนะครับ ได้เป็น1ดาวแดง จาก5ดาวเหลือง ประมาณนี้นะครับ รวมตัวที่เหมือนกัน ศาลเจ้าอธิษฐานนะครับ เช่นเคยครับ กาชาฮะ นี่ ตอนแรกอะผมดันไปเล่นแล้วก็ไปสุ่มมาแล้วนะครับ เพราะมันบอกว่า เขาให้กดเข้าไปสุ่มนะครับ เหมือนกำลังสอนเล่นอยู่ เสียดายมาก ไม่งั้นจะเอามาคลิปโชว์ให้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอเคนะครับ มันก็จะมีศาลเจ้าอธิษฐาน แล้วมีแท่นสลาย ก็เหมือนย่อยตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ ในส่วนของเมืองนะ เกมนี้ ชานเมืองด้านล่างนี่ก็จะออกมามีอีกบทหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเป็นเมืองใหญ่ๆ อันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ ฮีโร่ เดี๋ยวดูของฮีโร่
It would take an army to stop me.
เป็นไงครับภาพ ก็ในของฮีโร่ก็จะมีระดับเป็น SSR นะครับนี่ อันนี้เหมือนกันเลย เหมือน Seven Knights เลย SSR SR นะฮะเนี่ย มีการใส่อุปกรณ์ สามารถกดคีย์ลัดสวมใส่ได้ทันทีตรงนี้เลย มีการอัปเกรด เลื่อนขั้นนะครับ และด้านขวานี่ก็จะเป็นทักษะ เกมนี้ดูง่ายมากนะครับ เกมนี้ดูง่ายมาก มันจะบอก buff ระเบิดนะครับ ตามเลเวล ปลดล็อกที่เลเวล 21 อันนี้ปลดล็อกที่ 41 นะครับ ก็อัพตัวเลเวลตัวละครไปเรื่อยๆ ยังไม่เปิดนะครับ ก็จะมีนิทานนะครับ ก็เป็นเหมือนเนื้อเรื่องของเขา
It would take an army to stop.
สุดยอดนะครับ สุดยอดครับ
I'm here.
ลักษณะเดียวกันนะครับ
Let's fight, friend.
อันนี้คือพระเอกของเรานะ ไทเกลียว ไทเกลียว การดูนี่ อัพได้เป็นภาษาไทยอ่านง่ายตัวอักษร สวยงามไม่ปวดตานะครับมีธาตุ เทคโน ผู้กล้านะครับโชติช่วงอันนี้ก็จะแบ่งไป แบ่งตามธาตุแต่ละตัวละครไปนะครับ มีโหมดเพื่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในอันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับก็เลเวลอยู่ซ้ายบน มีภารกิจมีรางวัลให้เก็บ เต็มไปหมดเลยครับเกมนี้ แบบน่าเล่นนะครับน่าเล่นยาวๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเล่นยาวๆเลยฮะเกมนี้ ถูกใจนะครับ กับใครได้มาดูคลิปผมแล้วก็อยากลองเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ไปโหลดเล่นกันจะได้ไม่ต้องหานะครับไปลุยกันอีกสักตาครับ อันนี้ในส่วนของหน้าต่างที่เราจะสู้เขามันก็จะมีคะแนนบอกด้านบนนะครับพลัง ตอนนี้เรามีแค่ 4,300 นะครับของเขา 4,400 ยังไงก็สู้ลำบากนะครับ กดเลือกได้เอาตัวไหน เข้าเอาตัวไหนลงนะฮะ
It would take an army to stop me.
Kagura!
เราอยากเลือก position ยังไงก็ได้นะฮะ
Where are you?
ตามใจชอบสูงสุด5ตัวนะครับตอนนี้
I'm here.
ยืนได้คู่ละ2นะครับ
Only the fearless heart.
รู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ต้องอัพนะฮะ
Kagura! Where are you?
อามาเทระสึ
Only the fearless heart can soar to the heavens.
จริงๆตอนนี้ผมอยากได้ตัวยืนหลังนะฮะ กับตัวยืนหน้าโล่ สามารถแตะปุ่มค้างเพื่ออัปเกรดได้เลยครับสถานะต่างๆมันก็จะขึ้นมานี่เห็นไหม เอาใหม่นะครับ ขึ้นมา 5,800 แล้วลุยฮะ
Bathe in my light.
งามครับเกมเล่นเกมไว ไม่เสียเวลา
Where is he?
เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาถึงด่าน 2/18 แล้วครับเหมือนแบบคล้ายๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเกมที่ผมแบบ ตามหานะครับตามหา แบบถูกใจเราด้วยนะครับ
Stop playing games. Time is
อย่างเกมที่ทำมาคล้ายๆ Seven Knights แต่ยังไม่ถูกใจผม เวล4แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนื้อเรื่องนะครับ เกมนี้มันมีเนื้อเรื่องของมันอยู่ด้วยนะมีเนื้อเรื่องมันเดินไปเรื่อยๆนะครับ
Stop playing games.
Time? Stop playing games.
เกมนี้เราก็เล่นเนี่ยในเรื่องมานะครับ ขณะเดินทางอยู่ในป่าใหญ่ ท่านก็ได้พบกับพันไม้แปลกประหลาดที่อาบแสงจันทร์จากเทวีแห่งจันทรา นะฮะ
Mia!
นี่ให้ดูกันหน่อยครับเมีย
On behalf of the Moon Elves, I extend my sincerest gratitude to the Moniyan Empire for coming to our aid.
ในนามของเผ่าเอลจันทรา
Mia, has the Moon Elf King awakened?
นะครับ ตัวละคร
Yes, His Majesty Estes has awoken in the Jade Forest, and so the ignorant time is not on our side.
ถึง กับตะลึงกันเลยนะครับ ตัวละ
Let us proceed to the Great Hall.
ครดี มาก
His Majesty Estes awaits.
May the glory of the Moniyan Empire and that of the Moon Elves flourish together.
ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องกันนะครับ ก็เป็น
I am honored to make your acquaintance, Your Majesty Estes.
Ah! Watch out!
เขากระโดดมารับเรานะมาป้องกันให้เรานะครับ
Ah!
โอ้โหช่างกล้าหาญจริงๆนะครับ
No,
มีย
this can't. He's not.
าบาดเจ็บนะครับ
Mia? Damn it, you savage beast! I'm gonna teach him a lesson. If you know what's good for you, stay out of my way!
อันนี้ก็ปฐมบทสู่บอสนะครับ ด่าน2/20มีการเดินเรื่องหน่อย นี่ก็จิวโล่งครับผม
It would take an army to stop me.
เน้นเขานิดนึงนะครับ เพราะเขาเป็น
Kagura!
SSR นะครับ
Where are you?
Let's fight, friend.
I wish for peace in this land.
Hey! How are things with you?
อยากได้ตัวยิงกับตัวโล่ถึกๆผมเคยเล่นนะ เคยเล่นแบบแนวนี้มาสักพักนะผมรู้สึกว่า เดี๋ยวสุดท้ายพระเอกมันก็จะต้องไม่ได้อยู่ในทีมอะ เหมือนมันจะต้องมีตัวที่ตัวเก่งกว่า <laughs> ผมเลยไม่ค่อยได้อัพเขา แต่เดี๋ยวคงต้องอัพนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัว โล่แข็ง
Bathe in my grace.
ยืนเลย มันจะสู้ไม่ได้เอา
Time? Stop playing games.
เกมนี้เราต้องให้มันสมดุลนะครับ สาย buff สายโจมตีสายยิงไกลสาย support อะไรเนี่ย สายเวท มันมีเสน่ห์นะครับ เกมพวกนี้แบบถ้าใครแบบเคยเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่งสนุก
This guy. He looks a lot like the fake Tigreal from before.
สนุกและยืนเล่นได้ ยาวๆเลยนะฮะเล่นได้ยาวๆเลยนะ
And his power's not to be underestimated.
หมั่นขยันนะครับบางทีมันจะมี dungeon มันจะมี quest มันจะมีอีเวนต์อะไรให้เราเก็บเรื่อยๆครับ
Ah, this power!
แต่ถ้าอยากโหดสุดท้ายท้ายสุดยังไงก็ต้องบอกว่าต้องเติม เงิน <laughs> สนับสนุนเกมนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าใครมีกำลังเหลือแล้วแบบชอบ
Ignorant mongrel. Be gone!
Whoa, look!
ก็เติมครับ
Another.
Act appropriately, Layla.
โอเค ผมขออนุญาตข้ามไปเลยละ
This is His Majesty,
กันนะครับ
the Moon Elf King. Show some respect.
เสียดายครับไม่ได้อ่านไม่ได้เล่นตั้งแต่เนื้อไม่ได้อัดตั้งแต่ตอนเนื้อเรื่องตอนแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมี quest มีรางวัลมีภารกิจมีอะไรแบบให้เราได้รับให้เราได้ทำในแต่ละวันนะครับ อ้าวโอ้โหได้ขึ้น VIP ด้วยอ่ะดีจังเลย กระเป๋าของเราดูที่มีอะไรบ้างนะฮะ สามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้ ชวบมา แล้วก็รันไปเรื่อยๆครับ ผู้เล่นควันโปรไฟล์บทถัดไปเพื่อนฮีโร่ เดี๋ยวนะมันมีสมุดฮีโร่ไหมนี่แกลเลอรี่นี่ครับนี่ครับ
Do you want to know about lightning magic?
ผมพาดู ฮีโร่หน่อย ยูดอลล่าฮะ ยูดอลล่า
Darkness is closing in.
มิยะ 3ดาวสีแดง
Planetary movements. Give me magic.
ไซคลอป
Hey! How are things with you?
Wait for it.
บรูโน่มา
Huh? Why are there so many bad guys?
<laughs> ตัวนี้เหมือนใน
A good demon hunter has no mercy on their kill.
อะไรนะ ROV
One shot, one kill!
ฟรังโก้เหมือนในโดตาเลย
Alucard always. Time to teach you guys a lesson!
แต่อันนี้เขาใช้เป็นเคียว
A good soldier needs both brain and gut.
โอ้ขวานยักษ์นะ ฮะ
Do you believe in miracles?
นี่นางฟ้าของเรานี่นางฟ้าจริงๆนะฮะเนี่ย
The glory of the Empire never fades.
นางฟ้าชัดๆมี พระเอกครับ
Demon,
ใช่
there's nowhere for you to run. What are we waiting for? You will return, Minotaur.
Don't be in a rush to die, kid.
เอ้ยไอ้นี่มัน หมูกระชากนี่หว่า น่าจะเป็น R ป่ะโอ้โห <laughs> แต่จริงๆเอฟเฟกต์มันจะมีตอนใช้ท่านะครับมันจะมีตอนใช้ท่า อ๋ออยู่นี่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 
Balance will return.
อ่านว่าอะไรวะเนี่ยลูน็อกอะ
New moon rises and brings forth the moonlight.
I am Karamet.
โอ้โห ไอตัวนี้เหมือน
I am victory.
เอ้ยชื่ออะไรนะอัศวินที่แบบใส่มีโล่มีปีก
Call me Lady Mystic Mortals.
ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ
It's but an inevitable consequence.
ดูภาพดิครับ
Magic is the
สวยเลย นะ
I caught a glimpse of the infinity.
I'm here.
ตัวนี้ที่ผมได้มาใหม่ เล่นตอนนี้น่าจะได้ทุกคนมั้งครับ
Is a weapon. Feel my wrath!
เขาเกมค่ายเดียวกันก่อนนะผมไม่แน่ใจนะมันคล้ายๆบางตัว
Then let the world betray.
The universe is but a lie.
Through the looking glass,
โอเคนะครับผมในอันนี้ก็เป็นการเล่นเพียงคร่าวๆในเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าใครที่สนใจว่าเราเล่นเกมแนวนี้ก็เหมือนเดิมครับไปโหลดเล่นกันได้เกมฟรีนะครับ ก็จะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนกันตามมาเล่นกันเยอะๆนะสวัสดีครับ